เที่ยวมหาสารคาม เมืองตักกศิลาแดนอีสาน ตักกศิลา สะดืออีสาน เมืองแห่งความรู้ภูมิปัญญา พระธาตุนาดูน นครจำปาสี ปูชนียสถานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ภูมิภาค พื้นที่โดยรอบได้ถูกพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์กลางส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรม ที่น่าค้นหาและท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงเรียกขานว่าเป็นพุทธมณฑลอีสาน พบกับความมหัศจรรย์และสวยงามของอันซีนแห่งใหม่ ณ วัดป่าวังน้ำเย็น อันซีน วิหารคดหมื่นสมเด็จ วัดป่าหนองชาติ ผนังพิมพ์ภาพนูน องค์พระสมเด็จวัดระฆังละลานตานับหมื่นๆ องค์ ร่วมฟื้นชีวิตวัฒนธรรมอีสานกับมหาสารคาม มหาคราฟต์ งานศิลปะเยาวชน คนรุ่นใหม่ หมอลำหุ่นกระติบข้าว คณะเด็กเทวดา หนึ่งเดียวในประเทศไทย จุดเช็คอินสุดฮิตกว่าใครกับแกดำ สะพานไม้ที่ทอดตัวยาวท่ามกลางหนองน้ำแกดำ ไกลสุดตากว่า 1 กิโลเมตร สุดยอดชาบูอีสาน หรือแจ่วฮ้อน อาหารเด็ด อร่อย ต้องห้ามพลาดกับอาหารดังในมหาสารคาม นวัตกรรมไอเดียสุดปังกับรถที่ประดิษฐ์จากถังน้ำมัน 200 ลิตร ที่มียอดจองจำนวนมาก ผ้าไหมขึ้นชื่อ ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก ของฝากห้ามพลาด จังหวัดมหาสารคาม